อยากรู้ว่าใครให้เฮียเขาถอดเสื้อนะฮะ
และนะ
คือต้องบอกว่า นี่ขนาดจัดในฮอลล์นะฮะยังร้อนขนาดนี้นี่ถ้าเกิดจัดข้างนอกจะร้อนขนาดไหนแล้วมาเห็นเฮียเขาใส่เสื้อกล้ามอีก
โอ้โห ใครมันจะไปอดใจไหว ใช่ไหม
แต่ยังไงก็ตามก็คือขอบคุณแฟนๆที่แบบว่า มากันอยู่ในฮอลล์แล้วก็ข้างนอกฮอลล์หรือแบบที่ไหนก็ตามนะฮะขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าต่อสู้กันมาพวกเราก็ตั้งตารอทุกคนเช่นกันครับ
ครับผมปรบมือให้กับอาโปหน่อยครับ เอาละครับ เรามาทำบุญร่วมกันกับแฟนคลับที่วันนี้ ตั้งใจที่จะมาร่วมบุญกับเราสักหน่อยแล้วกันเนาะ เชิญอาโปถือไว้ได้เลยเราจะประมูลนะครับรวดเดียวพร้อมกันเสื้อวอร์ม2ตัวพร้อมลายเซ็นเอ้ย ไมค์เขาไม่มาแล้วมีลายเซ็นเขาไหมฮะเดี๋ยวรบกวนคุณพี่ช่วยโชว์ให้หน่อยนะครับว่ามีลายเซ็นเขาหรือเปล่าฮะ นี่เหรอ นี่อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวให้อาโปถือเลยนะครับโอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราประมูลพร้อมกัน จะเป็นเสื้อที่มีลายเซ็นของไมค์ด้วยแล้วก็เสื้อที่มีลายเซ็นของอาโปด้วยนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวทวนของอาโปนิดนึง
นี่ครับลายเซ็นของ น้องโป
เฮ้ยของคุณเหมือนมีการเล่นเงานิดนึงมีการแบบใช่ไหม
ใช่ผมอยากให้มันแบบว่า
มีมิติ
มีทุกๆความรู้สึกทั้งสีทองแล้วก็สีเงินอยู่ในนี้ ผมเขียนวันที่ไว้ด้วย ครับ
สวยมากสวยมากโอเคครับสำหรับการประมูลตรงนี้นะครับวีย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม รายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับผมนำไปบริจาคให้กับพริบตาคลินิก มูลนิธิสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน HIV อย่ากรี๊ดสิบางทีฉันก็ตกใจนึกว่าอยู่ๆจะยิงสัญญาณอะไรขึ้นมาให้ฉันได้ตกใจอีกโอเคมา เริ่มต้นเดี๋ยวให้อาโปให้สัญญาณหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าใครอยากประมูลให้ยกมือขึ้นถ้าอาโปพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยครับ
นี่คือความรู้สึก ของการประมูลครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะมาประมูลไปพร้อมกันครับผมถ้า
ใช่
ใครยกมือก็คือพร้อมประมูลนะฮะโอเค3
ถูกต้อง
2 1
อะไร ตรงนู้นเหรอเร็วสุดเหรอเท่าไหร่ สองอะไร
ไม่ได้ยิน คืออะไร
200,000โอ้ สุด แป๊บนึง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 200,000 เมื่อกี้นี้ที่ผ่านมาโปครับเราประมูลกันในนี้เนี่ยปรากฏว่าทางด้านนอกของฮอลล์เนี่ยนะ ใจเขาอยากร่วมบุญกับเราด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะเราได้ส่งทีมงานไปประจำการด้านนอก
ครับ
เพื่อที่จะวอบอกเข้ามาว่าใครไฟท์และอยากจะร่วมบุญกับการบริจาคครั้งนี้ให้มากกว่านั้นอีกไหมดังนั้นรอบนี้นอกฮอลล์ครับสู้ๆนะ จาก 200,000 ครับอาโปขอสัญญาณอีกรอบนึงดีกว่า
ประทับใจมากขอบอกรักคนเมื่อกี้ก่อนว่าคุณคือคนที่ งดงามแล้วก็ มีจิตใจที่สวยงามมากขอบคุณมากๆขอบคุณแทนคนผู้ป่วยที่มีไวรัส HIV นะครับขอบคุณมากครับผมแล้วก็ทีนี้เราต่อไปที่ถึง แฟนๆข้างนอกบ้าง มาพร้อมนะฮะทุกคน 3 2 1 ครับ
ด้านซ้ายค่ะ
ว่าไงครับเสื้อแดงครับ
เท่าไหร่คะ อะไร
220,000มีใครมากกว่านี้ครับ 530,000 บาท เดี๋ยว เป็นการสื่อสารที่มันอาจจะยากสักนิดนึงนะฮะเราอยู่กันไกลมากๆครับผมดังนั้นเนี่ยขออนุญาตแก้ไขนิดหนึ่งอัปเดตตอนนี้ใครสู้ต่อต้องสู้แล้วนะเพราะว่า ประมูลอยู่ที่ 350,000 บาทครับผมตอนนี้ เอาล่ะ 350,000 บาทครับผม ถ้าสู้ต้องบอกมาแล้วนะฮะตอนนี้ 350,000 บาทครั้งที่ 1
350,000 บาท ครั้งที่ 2 ครับ
ข้างนอกว่าไงข้างนอกฮอลล์ แก้ตัวไม่ได้แล้วนะ 350,000 บาทปรบมือให้กับคุณพี่ท่านนี้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับมาร่วมบุญกันนะฮะกับ Be On Cloud กับ KinnPorsche The Series นะครับผมในการ Send Off ครั้งนี้อโปครับบอกความรู้สึกอะไรหน่อยเพราะว่าเงินก้อนนี้จะเอาไปช่วยเหลืออาจจะเอาไปต่อชีวิตใครหลายๆคนได้อีกเยอะเลย
ก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบคุณแทนทุกๆคนที่เขา ได้รับการต่อชีวิตตรงนี้ไปได้รับการต่อความรู้สึกดีๆตรงนี้ไป ก็ สมมุติว่าถ้าโปเป็นคนนั้น โปคงจะรู้สึกว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ อยากจะ ใช้ชีวิตที่มีต่อไปให้เต็มที่สุดแล้วก็ ขอให้มีชีวิตที่สวยงามงดงามครับขอบคุณทุกๆคน ครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณม
มากเลยครับผม
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะ โอเคครับ เดี๋ยวให้อาโปลงไปพักผ่อนก่อนนะครับ ขอเสียงส่งอาโปหนึ่งที เอาละครับ